พามาชมคอนโด ไอดิโอ สาทรท่าพระค่ะ ห้องขนาด 21.75 ตารางเมตร แต่งครบพร้อมอยู่ทั้งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เข้ามาที่บริเวณด้านในตรงนี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นค่ะ ถัดไปด้านในก็สามารถวางโต๊ะทำงานตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ตรงที่เราวางเตียงก็จะสามารถรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ค่ะ กระจกเขาเต็มบานเป็น full frame ค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่วางตู้เสื้อผ้านะคะ ซึ่งมีระยะเดินด้วยค่ะ เก็บของใช้ได้แบบเต็มที่เลยค่ะ ห้องสตูดิโอห้องนี้นะคะ มุมนี้จะเป็นพื้นที่ครัวค่ะ ครัวจะอยู่ติดกับระเบียงด้านนอกนะคะ ก็ทำให้กลิ่นสามารถระบายออกไปด้านนอกได้ และตรงบริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งติดตั้งสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะ ห้องนี้ราคาดีมากๆเลยค่ะ fully furnished นะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ตอบโจทย์สำหรับการอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ ใกล้สถานีรถไฟฟ้าระยะเดินและใกล้ห้างเดอะมอลล์ค่ะ แอบแวะมาดูส่วนกลางด้วยค่ะ ตรงนี้จะมีพื้นที่สำหรับส่วนกลางนะคะ มีซาวน่าค่ะ แยกชายหญิงเลยค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นค่ะ เป็นพื้นที่ที่สามารถมานั่งพักผ่อนได้ค่ะ มีโต๊ะพูลและห้องประชุมด้วยค่ะ และสำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายฟินแน่นอนค่ะ มีทั้ง weight training และ cardio ค่ะ เครื่องออกกำลังกายแบบจัดเต็ม สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะ